สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้แสงทองสองทางนะครับ ก็มาพร้อมกับเหรียญคำตอบนะครับเป็นเหรียญคำถามเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับพี่น้อง เหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่เนาะมีพี่น้องหลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกนะครับ และก็เหรียญ10 บาท รุ่นเก่าเนาะ ตามมาด้วยนะครับตามมาด้วยเหรียญ1 บาทที่ บอกว่าโอ้โหเก่ามาก <laughs> นะพี่น้องไม่รู้เก่าเก่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาที่เหรียญแรกก่อนเนาะ เหรียญ10 บาทนะครับ มีอยู่หลายๆวาระด้วยกัน ซึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นถือได้ว่ามีการผลิตออกมาหลายวาระนะครับ และก็หลายรูปแบบ ซึ่งเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็คือเหรียญการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 นั่นเองเนาะที่พี่น้องสอบถามเข้ามาว่าเหรียญปีพศนี้มีคนเล่นไหมและก็มีราคาหรือเปล่าอยากได้ข้อมูลวันนี้แสงทองสองทางก็เลย โชคดีนะครับที่ ยังมีเหรียญ แบบนี้อยู่เยอะอยู่นะครับก็เลยหยิบเอามาทำข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าอากัน ซึ่งเหรียญ10 บาท นะครับเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าและก็ เหรียญ10 บาทที่ระลึก ในวาระ นี้นะครับพี่น้อง ซึ่งผลิตขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช 2541 นั่นเอง ตัวนี้ นะครับส่วน ขนาดน้ำหนักต่างๆนั้น จะมีขนาดและน้ำหนักเท่ากันกับเหรียญ10 บาทโดยทั่วไป ส่วนยอดการผลิตนะครับยอดการผลิตเหรียญ ตัวนี้ ถือว่าผลิตออกมาค่อนข้างเยอะพอได้เช่นเดียวกันนะครับ ค่อนข้างเยอะพอได้เช่นเดียวกัน ซึ่งผลิตออกมาถึง8ล้าน22เหรียญด้วยกัน นะครับ8ล้าน22เหรียญเนาะ ภายในขอบนี้ก็จะมีระบุอย่างที่ท่านเห็นนะครับประเทศไทย6ถึง20 ธันวาคมนะครับก็เป็นเลข10 10ไทยและ10ฮินดูอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทภาษาไทยแล้วก็บาท เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ เอเชียนเกมเนาะกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 นั่นเอง นะครับ ปีพุทธศักราช 2541 หรือว่า 41 นั่นเอง นะครับ ตัวนี้นะพี่น้อง มีพี่น้องนักสะสมหลาย ๆ ท่านนั้นมีการเก็บสะสมกันใน เหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆนะครับ ก็ถือว่ามีเยอะมากนะครับ บาง รุ่นบางปีพศนะครับ บางวาระมีราคาค่อนข้างสูง บางวาระก็มีราคาที่ต่ำเนาะแต่ถึงอย่างไรก็ดีเหรียญพวกนี้ก็สามารถนำไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันเราได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญ10 บาท ที่มีระบุ ชนิดราคานะครับ ยังใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยได้อยู่นั่นเองนะครับ ถึงแม้จะผลิตออกมาเพียงแค่8ล้าน22เหรียญนะครับเหรียญ ในวาระต่างๆ นี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาการประเมินนั้นต่ำ นะครับ อันนี้ด้วยเหตุผลใดเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พี่น้องด้วยเหตุผลใดเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเหรียญ ที่ระลึกในวาระต่างๆ นั้นทำไมราคาถึงได้ต่ำกว่าเหรียญที่เป็นปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนการซื้อขายนะพี่น้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนในเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆ เราจะเห็นได้อยู่ในราคา ไม่ถึง 60 บาทด้วยซ้ำนะครับ ไม่ถึง 60 บาทด้วยซ้ำตัวนี้นะครับ ส่วนการซื้อขายโดยทั่วไปที่เราเห็นกันตามแผงต่างๆนะครับ ตามแผงต่างๆ ตามร้าน พระเครื่องหรือว่าเหรียญกษาปณ์ต่างๆ ในตลาดโดยทั่วไป ที่เราเห็นก็ซื้อขายกันเพียงแค่ 20 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 20 กว่าบาทเท่านั้นเอง อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ บางที่ก็มีถึง 40-50 บาทก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนทางช่องของเราเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญพวกนี้ก็มีเพียงแค่ไม่กี่วาระเท่านั้นเองที่เรามีความต้องการนะครับ ส่วนวาระนี้เราก็มีค่อนข้างเยอะ พอได้นะครับตัวนี้นะครับเรายังไม่มีความต้องการใน เหรียญที่ผ่านการใช้งานเนาะ นี่ก็คือเหรียญที่พี่น้องสอบถามเข้ามานะครับเหรียญ1บาท นะพี่น้องเหรียญ1บาทของปีพศนี้ มีพี่น้องหลายๆท่านเช่นเดียวกันที่ติดต่อสอบถามเข้ามา ซึ่งเหรียญ1บาทปีพศนี้ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย เพียงแค่มันเก่าเก่าด้วย การเก็บรักษาเนาะ เก่าด้วยการเก็บรักษาการใช้งานโดยทั่วไปนั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เช่นเดียวกัน วงขอบเป็นเฟืองโดยรอบ ส่วนด้านหลังนะครับ พระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับของเหรียญชนิดราคา1บาทปีพุทธศักราช 2540 นะครับซึ่งปี 40 หลายๆคนคงจะเคยจำเหตุการณ์ต่างๆเนาะประเทศไทยก็ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับปี 40 นี้ก็เป็นอีก ปีพ.ศ. หนึ่งที่ทำให้คนไทยเรานะครับไม่ว่าจะ ชนชั้นไหนนะครับ ก็รู้สึก ว่ามันหนักหนาสาหัสไปตามๆกันนะครับปี 40 เนาะก็คือ สถานการณ์ต้มยำกุ้งนั่นเองนะครับใครเคยกินต้มยำกุ้งก็คงจะรู้จักรสชาติดีเนาะพี่น้อง ปีพุทธศักราช 2540 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรนะครับขนาดน้ำหนัก อยู่ที่ราวๆประมาณ 3.4 กรัม ส่วนยอดการผลิตนะครับของปีพ.ศ. 2540 ผลิตออกมาถึง350 ล้าน 660,600 เหรียญ นะครับถือว่าผลิตออกมาเยอะมากๆนะครับ ก็มีพี่น้องสอบถามมาของเหรียญปีพ.ศ.นี้รับหรือเปล่านะครับส่วนเหรียญนะพี่น้องฟังนะครับเหรียญที่ มีราคาการประเมินที่ต่ำ เนาะเหรียญที่มีราคาการประเมินที่ต่ำนั้นแสงทองสองทางจะรับเฉพาะที่เป็นหลอดเป็นถุงเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นเหรียญ10 บาทก็ให้มีราคาการประเมิน UNC ตั้งแต่ 400 บาทขึ้นไปตัวนั้นเป็นเหรียญปกติในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามแสงทองสองทางก็ยินดีรับนะครับส่วนราคานั้นจะสูงจะต่ำขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญเนาะพี่น้อง อันนี้คือปี 40 นะครับการซื้อขายยังไม่มีเนาะพี่น้องแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ยังอยู่ในหลอดในถุงนะครับนั่นคือเหรียญ UNC นะครับก็ยังพอมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่แต่ราคานั้นยังไม่สูงนะครับเกินหน้าเหรียญเพียงแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเอง นะครับแต่ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะ ส่วน ราคา UNC เขาประเมินอยู่ที่20 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2540 เรามาที่เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. นี้เลยเนาะเหรียญ10 บาทนะครับที่พี่น้องสอบถามมาเยอะมากๆในลักษณะเหรียญที่มีการปั๊มเบอร์นะพี่น้องปั๊มเบอร์ แสงทองสองทางเคยทำคลิปออกมาเยอะมากสำหรับเหรียญที่ผิดปกตินะครับแบบไหนที่เรามีการรับซื้อแบบไหนที่เราต้องการนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบคมเบอร์แบบนี้ นะครับแสงทองสองทางยังไม่ได้มีความต้องการในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีราคาการประเมินตั้งแต่500 บาทขึ้นไปนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทางเรา มีการรับซื้อนะครับ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.ใดมาดูกันนะครับพี่น้อง ด้านหน้านี้ไม่ได้มีความพิเศษอะไร นะครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรส่วนวงขอบก็เหมือนเหมือนกันเนาะเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2548 นะครับปี 48พี่น้องนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับก็ฟังเอาไว้เนาะ ข้อมูลต่างๆนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ เหรียญ10 บาทไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก2สีเหรียญกระสาบหมุนเวียน2สีนะครับชนิดราคา10 บาทจะมีขนาดและน้ำหนักเท่ากันนะครับอาจจะแตกต่างกันเพียงแค่จุดหรือ2จุดเท่านั้นเองเนาะไม่ได้มากนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตปีพ.ศ.นี้เขาผลิตออกมาถึง111ล้านเหรียญนะครับ111,491,000 เหรียญด้วยกัน นะครับถือว่าผลิตออกมาเยอะนะพี่น้องส่วน UNC เขาประเมินอยู่ที่60 บาทต่อเหรียญ นะครับส่วนที่เหรียญที่ผ่านการใช้งาน ยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ในลักษณะเหรียญที่ผิดปกติเหรียญปีพ.ศ.นี้ก็ยังพอมีราคาสำหรับช่องของเรา นะครับพี่น้องยังพอมีราคาซื้อขายสำหรับช่องของเราเช่นเดียวกัน แต่ส่วน ราคานะครับก็ขึ้นอยู่กับความพิเศษของเหรียญแต่ละเหรียญนั่นเอง นะครับ ถ้าอยากมีราคาที่สูงก็คงต้องหาความพิเศษที่ทางช่องของเรามีความต้องการนะครับ แสงทองสองทางเคยทำประกาศออกไปในหลายๆคลิปนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆดูนะครับว่าเหรียญปี 48 ปี 49 ปี 50 ปี 51 นะครับว่าเรารับในลักษณะเหรียญแบบใดนะครับนี่ก็คือเหรียญ10 บาทแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC ยังพอมีราคามากกว่าหน้าเหรียญอยู่ราวๆประมาณ 2-3 บาทเนาะพี่น้อง ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเหรียญ10 บาทที่พี่น้องนั้นติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับยังไม่มีการซื้อขายในลักษณะเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะพี่น้อง เข้าใจตรงกันนะครับ เอาล่ะนะครับพี่น้องวันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ